ในคลิปนี้นะคะเรามาสร้างสรรค์ลวดลายผ้ามัดย้อมด้วยเทคนิคการประกบด้วยวัสดุกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือตัดผ้านะคะให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ หลังจากนั้นก็ทบผ้านะคะ สลับไปมาตามแบบนะคะแล้วก็ใช้มือนะคะรีดผ้าทั้งสองฝั่งเนี่ยให้มีความเรียบเสมอกันนะคะ ลวดลายจะได้ออกมาเท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ไม้นะคะ ประกบด้านบนและด้านล่างของผ้านะคะ แล้วใช้หนังยางนะคะ รัดในส่วนที่เป็นส่วนหัวนะคะ แล้วก็รัดในส่วนท้ายเพื่อเป็นการกันสีไม่ให้เลอะซึมเข้าไปในผ้านะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังจะใช้เชือกฟางนะคะสำหรับรัดแทนหนังยางได้นะคะ และวัสดุที่เราจะใช้ประกบผ้านะคะ เราสามารถที่จะประยุกต์เป็นแผ่นไม้หรือว่าเป็นแผ่นโลหะชนิดบางก็ได้นะคะ ยกเว้นส่วนที่เป็นพลาสติกนะคะ เพราะว่าจะทำให้โดนความร้อนแล้วละลายได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ